ยังไม่สิ้นสุดกับวายร้ายของ The Flash สัปดาห์นี้ผมมีชายคนหนึ่งมานำเสนอ สปีดเตอร์ที่ใครหลายๆคนอาจยังจำเขาได้ แต่ก็มีอีกหลายคนที่ลืมไปแล้วว่าเขาคือใคร วันนี้ผมจึงได้รวบรวมข้อมูลมานำเสนอ The Rival สปีดเตอร์ในไทม์ไลน์ Flashpoint The Rival หรือ Edward Caris ปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 1 และ 2 เริ่มต้นจากแบร์รี่ได้สร้างไทม์ไลน์ Flashpoint ขึ้นมาทำให้หลายอย่างเปลี่ยนไป เส้นเวลานี้มีสปีดเตอร์ถือกำเนิดมาถึง 2 คน The Rival และ Flash ซึ่ง Flash ในไทม์ไลน์นี้ก็คือวอลลี่ พวกเขาเป็นคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อมาก เพราะพลังของพวกเขามาจาก Speed Force เหมือนกัน The Rival ก่อความวุ่นวายอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ชาวเมืองรับรู้ไว้ว่าไม่มีใครสามารถต่อกรกับเขาได้แม้แต่วอลลี่ก็เช่นกัน ที่โดนเล่นงานจนหมดสติในกองขยะ แต่ยังโชคดีที่แบร์รี่ช่วยเขาไว้ แม้เส้นเวลานี้จะไม่มีสตาร์แลบที่คอยช่วยเหลืออันตรายต่างๆจากเหล่าเมตาฮิวแมน แต่วอลลี่กับไอริสก็ร่วมทีมกันในการปราบปรามอาชญากร โดยได้รับการช่วยเหลือจากซิสโก้เป็นครั้งคราว เนื่องจากเส้นเวลานี้ซิสโก้เป็นมหาเศรษฐีจากการสร้างแอปด้านเทคโนโลยีต่างๆ และซื้อสตาร์แลบและเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทรามอนอินดัสทรี พวกวอลลี่จึงได้มาขอให้ซิสโก้ช่วยจับ The Rival เพราะพวกเขาจนปัญญาแล้วกับการไล่จับชายคนนี้ แต่ซิสโก้นั้นไม่ได้สนใจเขาขอมีความสุขกับเงินของเขาดีกว่า แต่แบร์รี่ก็ได้บอกถึงอีกเส้นเวลาที่ทุกคนในห้องนี้เป็นทีมเดียวกัน และพวกเขาจะไม่ยอมให้เมืองที่พวกเขารักตกอยู่ในอันตราย แบร์รี่จึงได้พาเคทลินมาร่วมทีมด้วยอีกคน แม้ไทม์ไลน์นี้เธอจะไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่ด้วยความรู้และความขี้สงสัยของเธอทำให้เจอสถานที่ที่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นสถานที่กบดานของ The Rival แบร์รี่และวอลลี่ได้ไปที่นั่นโรงเลื่อยเก่าติดกับถนนวิลเลียมสัน และก็เป็นอย่างที่คาดการณ์เอ็ดเวิร์ดอยู่ที่นี่จริงๆ แถมยังไม่ปกปิดตัวตน เพราะเขามั่นใจในความเร็วของตัวเอง ว่าจะไม่มีใครรอดออกไปจากที่นี่ วอลลี่ออกไปลุยก่อน โดยที่ไม่ฟังแผนของแบร์รี่ ทั้งคู่ซัดกันจนเอ็ดเวิร์ดลงไปนอนกอง ก่อนที่เขาจะใช้แท่งไม้เสียบทะลุร่างของวอลลี่ แบร์รี่ที่เห็นท่าไม่ดี จึงได้ไปปะทะร่างกายกับเอ็ดเวิร์ดจนเขาลงไปนอนอีกรอบ แต่ผลจาก Flashpoint ยิ่งแบร์รี่ใช้ความเร็วมาก ความทรงจำก็ยิ่งหายไป ทำให้เขาพลาดท่าลงไปนอนกลิ้งแทน เอ็ดเวิร์ดได้ใช้ความเร็วสร้างพายุทอร์นาโดถึง 2 ลูก ตอนนี้แบร์รี่ที่ลงไปนอนกลิ้งอยู่แล้ว ยิ่งกลิ้งหนักขึ้นไปอีก แต่อย่างที่รู้กันทุกครั้งที่แบร์รี่เอาชนะวายร้ายไม่ได้ จะต้องมีคนมาพูดปลุกใจ ครั้งนี้เป็นไอริสที่ทำให้เขาฮึดสู้และวิ่งทวนพายุทำให้ทะลุออกมากระโดดต่อยหน้าเอ็ดเวิร์ดจนกระเด็นทำให้เอ็ดเวิร์ดกล่าวยอมรับว่าแบร์รี่คือ speedster ที่เร็วที่สุด แบร์รี่ไม่ได้คิดอะไร และจะเดินหันหลังไปดูอาการของวอลลี่ เอ็ดเวิร์ดกลับลุกขึ้น และจะเล่นงานแบร์รี่ แต่โดนโจวิสามันปิดตำนาน The Rival แต่ผลจากการเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์อีกครั้งทำให้เส้นเวลากลับมาเป็นปกติ เอ็ดเวิร์ดในเส้นเวลานี้ก็เป็นคนธรรมดาที่มีชีวิตปกติสุขทั่วไป แต่เขากลับโดนอัลคามีปั่นหัวให้ยอมรับชะตากรรม เขาจะได้รับความเร็วอีกครั้ง และจะไม่มีใครต่อกรกับเขาได้ เขาได้รับความทรงจำในไทม์ไลน์ Flashpoint คืนมา และมุ่งหน้าไปหาแบรี่ คนที่ขโมยชีวิตช่วงหนึ่งของเขาไป ในไทม์ไลน์ Flashpoint คือช่วงชีวิตที่ดีที่สุดของเขา ที่เขาได้เป็น speedster และมันควรเป็นแบบนั้น จนแบรี่ปรากฏตัวออกมาทำทุกอย่างพังพินาศ ครั้งนี้เขามาเพื่อโค่นแบรี่ พวกเขาวิ่งไล่จับกันทั่วเมือง แต่เอ็ดเวิร์ดก็ได้หนีไป ทางกรมตำรวจ พบเศษเนื้อเยื่อบางอย่าง และพบว่ามันลอยมาจากถนนวิลเลียมสัน ทางทีมแฟลชยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร และจนกว่าจะรู้ก็อีกหลายตอน ผมจะขออธิบายให้ฟัง มันคือการลอกคราบของเอ็ดเวิร์ดที่อัลคามีคืนพลังทำให้ตัวตนใน Flashpoint มาแทนที่ร่างในเส้นเวลานี้ เศษเนื้อเยื่อนี้ทีมแฟลชได้เอาไปตรวจสอบ และค้นพบว่ามันเป็นของเอ็ดเวิร์ดแต่กลับไม่พบร่องรอยของสสารมืดในตัวเขา ซึ่งโดยปกติ speedster ส่วนใหญ่จะมีสสารมืดในตัวเพราะผลข้างเคียงจากเครื่องเร่งอนุภาค แต่เอ็ดเวิร์ดที่ได้พลังมาจากศิลาของอัลคามีซึ่งศิลานี้มันคือแร่จาก Speed Force บริสุทธิ์ ก็ไม่แปลกหากจะไม่พบสสารมืดในตัวเขา อัลคามีได้ฟื้นคืนพลังให้เอ็ดเวิร์ดและทำให้เขากลายเป็นบริวารสำหรับการมาถึงของซาเวทา ทางทีมแฟลชแบรี่ก็ได้ยอมรับว่าเขาเคยเจอเอ็ดเวิร์ดมาก่อนในอีกเส้นเวลา เขาเคยชนะเอ็ดเวิร์ดมาแล้ว และครั้งนี้ก็เช่นกัน แต่ทว่าทีมแฟลชกลับไม่พอใจ ไม่ใช่เรื่องที่เขาเคยสู้กับเอ็ดเวิร์ดแต่เป็นเรื่องที่เขาเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์จึงเกิดการผิดใจกัน แบรี่คิดจะลุยเดี่ยว และจะไปสู้กับเอ็ดเวิร์ดตัวคนเดียว แต่ครั้งนี้อัลคามีขอร่วมแจม เอ็ดเวิร์ดกระทืบแบรี่อย่างต่อเนื่อง แถมยังพังอุปกรณ์สื่อสาร ทางทีมแฟลชที่ตรวจพบความผิดปกติ จึงได้จับสัญญาณของชุดและมาช่วยเขาได้ทัน เอ็ดเวิร์ดก็เลยโดนซัดจนสลบ และถูกจับไปขังในคุกไอรอนไฮส์ และจากการที่เขาโค่นแฟลชไม่สำเร็จ จึงถูกซาเวทาลงโทษด้วยความตาย เป็นอันปิดฉาก The Rival รอบ 2 มีชีวิตปกติสุขก็ดีอยู่แล้ว แต่อย่างว่าหากเราสามารถมีพลังน้อยคนนักที่จะปฏิเสธ เอาล่ะ ด้วยความที่บทของเขามีแค่นี้ทำให้คลิปนี้สั้นกว่าปกติ แต่รู้หรือไม่ The Rival นั้นใน comic ก็มีเช่นเดียวกัน เอ็ดเวิร์ด คาริสเป็นศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยที่เจแกริกเข้าศึกษา เขาได้สร้างสูตรจำลองความเร็วขึ้นมา แต่กลับถูกทุกคนปฏิเสธและไม่ยอมรับ เขาจึงใช้มันในทางที่ผิด และได้ตั้งตนเป็นวายร้ายที่ใช้ความเร็วในชื่อ The Rival ซึ่งชุดที่เราได้เห็นในซีรีส์นั้นมีการออกแบบใหม่ เพราะชุดใน comic นั้นจะเป็นเหมือนของเจแกริกแต่สีจะดูมืดและเข้มกว่า The Rival ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุค Golden Age ซึ่ง The Flash ในยุคนั้นก็คือเจแกริก เรามาดูรายละเอียดอื่นๆของเขาบ้าง ชุดสีดำตัดสีส้มในซีรีส์ไม่มีการบอกว่าเขาได้ชุดมาอย่างไร ลักษณะชุดคล้ายคลึงกับ speedster ทั่วไป แต่ที่จะโดดเด่นก็คือตรงส่วนหน้ากากที่มีบริเวณหูที่แหลมเหมือนปีศาจและจมูกที่ปิดมิดชิด แทบจะเป็นเหมือนกับลอร์ดโวลเดอมอร์ซึ่งชุดของ The Rival มี concept art ที่ไม่ได้ใช้อยู่ จะเห็นได้ชัดว่าหน้ากากมีการปกปิดใบหน้าทั้งหมด นอกจากชุดที่ดูโดดเด่นแล้ว ความสามารถหรือพลังก็จะเหมือนกับ speedster ทั่วไป แต่จะมีท่าไม้ตายเด็ดๆอยู่ 2 ท่า นั่นก็คือการวิ่งเป็นวงกลมและปล่อยสายฟ้าออกมา และอีกท่าก็คือการวิ่งอย่างรวดเร็วเพื่อสร้างพายุได้ถึง 2 ลูก และนี่ก็เป็นทั้งหมดสำหรับ The Rival หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนพอนึกออกแล้วว่าเขาคือใคร ไว้คลิปหน้าผมจะพาไปรู้จัก speedster หรือตัวละครอื่นๆ ตัวไหนก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ